สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวสามสีนะฮะบ่ายวันศุกร์แบบนี้นะครับอยู่กับผมและก็น้องแหวนแหวนครับ
สวัสดีค่ะ อืม
สามารถรับชมสดได้ทางหน้าจอช่อง สาม ตอนนี้นะฮะหรือดูทางมือถือกด สาม plus ครับ
ไปแล้วค่ะแหมวันนี้เริ่มต้นรายการด้วยข่าวดีก่อนเลยพี่วิน
ใช่ครับอืม
ช่วงนี้ประเทศไทยของเราเนี่ยต้องบอกว่าฮอตมากนะ
จริงๆครับ
มีการจัดอันดับโลกอะไรในประเทศไทยติดตลอด
ติดหมดเลยใช่ครับ
ใช่เมื่อวานนี้เราพูดกันถึงเรื่องของอาหาร
ใช่
ว่าร้านอาหารไทยของเรานะคะร้านเลอดูก็ติดอันดับที่
ครับ
สิบห้า ของโลก
ครับผม
และไม่ใช่ร้านเดียวนะคะมีอีกหลายร้านเลยนะคะที่ติดอันดับ
อืม
top หนึ่งร้อย ของโลกนะคะรวมไปถึงเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยว
ใช่ครับ
โอ้โหเรานี่ติดโพเพียบเลยนะคะไม่แพ้ใครจริงๆและคราวนี้ค่ะเราก็มาถึงเรื่องของการศึกษาบ้างนะคะที่น่าภูมิใจมากๆเลยค่ะเพราะว่ามหาวิทยาลัยของไทยนะคะก็ติดอันดับมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดในโลกเช่นเดียวกันค่ะ
ไม่แพ้ใคร จริง ๆ ครับ
สถาบันวิเคราะห์ข้อมูลด้านการอุดมศึกษาระดับโลกจัดอันดับสุดยอดมหาวิทยาลัยทั่วโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่ามหาลัยของไทยนะคะติดอันดับโลกอยู่ถึง สิบสาม แห่งด้วยกันค่ะจาก หนึ่งพันห้าร้อย แห่งใน หนึ่งร้อยสี่ ประเทศและดินแดนทั่วโลกจะมีมหาวิทยาลัยอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะเริ่มต้นกันที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะอยู่ที่อันดับ สองร้อยยี่สิบเอ็ด มหาวิทยาลัยมหิดลอยู่อันดับที่ สามร้อยแปดสิบสอง มหาวิทยาลัยเชียงใหม่อยู่ที่อันดับ ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อยู่ที่อันดับ หกร้อย นอกจากนั้นนะคะยังมีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังมหาวิทยาลัยนเรศวรมหาวิทยาลัยศิลปากรและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีลดหลั่นกันมาตามลำดับค่ะ ส่วนปีนี้นะคะอันดับหนึ่งค่ะก็ยังคงเป็นของสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์หรือ เอ็ม ไอ ที ที่ยังคงครองแชมป์นะคะเหนียวแน่นมา สิบสอง ปีแล้วค่ะตามมานะคะด้วยมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ที่ยังรั้งอันดับสองเช่นเดียวกับปีที่แล้วส่วนอันดับสามค่ะเป็นของมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดที่ไต่อันดับขึ้นมาหนึ่งอันดับในปีนี้นะคะซึ่งในปีนี้ค่ะสถาบันวิเคราะห์ข้อมูลด้านการอุดมศึกษาระดับโลกได้ปรับปรุงวิธีการจัดอันดับครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาด้วยการนำสามตัวชี้วัดใหม่มาใช้ ซึ่งได้แก่ความยั่งยืน ผลลัพธ์ด้านการจ้างงาน และเครือข่ายการวิจัยระดับนานาชาติด้วยค่ะ
แหมสุดยอดจริงครับติดอันดับโลกจริงๆส่วนสุดสัปดาห์นี้นะครับถ้าใครยังไม่รู้จะไปเที่ยวไหนนะฮะอยากชวนไปเที่ยวสวนสวยๆที่ติดอันดับโลกเหมือนกันอ่านั่นคือสวนน่งนุชพัทยาครับตลอดเดือนกรกฎาคมนี้นะเขามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับผู้สูงอายุนะครับคือบัตรผ่านประตูลด
อืม นี
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดทั้งเดือนครับและวันศุกร์ยังคงเข้าได้ฟรีเหมือนเดิมครับ
ว้าว
ถือว่าสวนนงนุชพัทยานะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวทุกเพศทุกวัยจริงๆครับเพราะที่นี่นะครับมีสวนสวยมากกว่า ห้าสิบ สวนบนพื้นที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่นะครับและยังติดอันดับหนึ่งในสิบสวนที่สวยที่สุดในโลกด้วยและเพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวแบบไทยเที่ยวไทยนะครับให้เที่ยวกันได้แบบยกครอบครัวในราคาประหยัดนะครับนายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยาเลยจัดเต็มโปรโมชั่นพิเศษให้กับผู้สูงอายุครับตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับสามารถซื้อบัตรผ่านประตูได้ในราคาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกวันส่วนวันศุกร์ยังคงโปรโมชั่นเดิมคือผู้สูงอายุเข้าชมสวนได้ฟรีส่วนเด็กที่สูงไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตรและผู้พิการพร้อมผู้ติดตามนะครับสามารถเข้าฟรีได้ทุกวันส่วนใครนะครับที่อยากชมการแสดงนงนุชโชว์และช้างแสนรู้นะครับจ่ายเพียงท่านละ สองร้อย บาทเท่านั้นซึ่งโปรโมชั่นพิเศษนี้นะครับจะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เลยนะครับถ้าใครเคยเที่ยวสวนนงนุชนะจะรู้ว่าเขามีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะมากมายสำหรับคนพิการแล้วก็ผู้สูงอายุนะฮะจะมีทางลาดนะฮะแล้วก็มีห้องน้ำสำหรับผู้พิการและผู้สูงอายุแล้วก็มีวีลแชร์อยู่ทุกจุดใช้บริการได้ครับ
ค่ะ อืม สะดวกไปกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะตั้งแต่คุณปู่คุณย่าคุณยายจนคุณหลานเลย
จริงๆครับ ใช่ไทยเที่ยวไทยยกครอบครัวครับ
ใช่แล้วค่ะ เอาละค่ะปิดท้ายเบรกนี้นะคะพาทุกคนไปทำบุญกันบ้างดีกว่า
ครับ อ่าครับ
อ่าซึ่งก็เป็นกิจกรรมพิเศษนะคะ ที่ก็จัดให้นะคะ โดยวิทยุครอบครัวข่าวเนี่ยเชิญชวนแฟนคลับแล้วก็ผู้โชคดีค่ะ ไปร่วมกิจกรรม หนึ่งร้อยหก สายมู สัมผัสมหัศจรรย์วิถีบนดินแดนถิ่นอุทัยธานี พร้อมกับไฮไลท์ที่น่าสนใจมากมาย ซึ่งวันนี้เราก็มีภาพบรรยากาศมาให้ได้ชมกันด้วย และช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวบันเทิงอีกสักครู่เดียวค่ะ
วิทยุครอบครัวข่าวจัดกิจกรรม ร้อยหก สายมู สัมผัสมหัศจรรย์วิถี บนดินแดนถิ่นอุทัยธานี พาผู้โชคดีสายบุญ เดินทางสู่จังหวัดอุทัยธานี พบกับไฮไลท์ที่น่าสนใจอย่างมากมาย ตลาดเช้าให้ โอบกอดต้นไม้ยักษ์ ชมความสวยงามวัดถ้ำเขาวง สัมผัสดินแดนดึกดำบรรพ์ที่หุบป่าตาด ไม่พลาดกับรุ้สายบุญ วัดท่าซุง และวัดสังกัดรัตนคีรี บนยอดเขาสแกกรัง
จริงๆแล้วอุทัยธานีสามารถเที่ยวได้ทุกวันนะครับสามร้อยหกสิบห้าวันเที่ยวได้ทุกวันนะครับได้ทั้งปีแต่คราวนี้มันขึ้นอยู่ว่าแต่ละอำเภอแต่ละจังหวัดภายในพื้นที่เนี่ยมีของดีของเด่นอะไรบ้างในแปดอำเภอของเราก็ดีนะครับมีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามมากมายนะครับจึงได้ชื่อว่าเป็นจังหวัดแห่งสามธรรมมีทั้งธรรมชาติมีทั้งธรรมะและวัฒนธรรมนะครับ
เริ่มต้นการเดินทางครั้งนี้กับ Destination แรก ตลาดชาวไห้ ตลาดเล็กๆ แบบวิถีชาวบ้าน จำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์จากคนในชุมชน จากนั้นเราพาไปโอบกอดต้นไม้ยักษ์ที่มีอายุกว่า สี่ร้อย ปี อีกแลนด์มาร์คที่พลาดไม่ได้ของจังหวัดอุทัยธานี เดินทางมาอีกหนึ่งไฮไลท์ วัดถ้ำเขาวง ชมความสวยงามที่น่าทึ่งของสถาปัตยกรรม สัมผัสดินแดนดึกดำบรรพ์ที่หุบป่าตาด ตามคำบอกเล่าของนักเดินทางและไม่พลาดกับรู้สายบุญ วัดท่าซุง สักการะหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ต่อด้วยการถวายสังฆทาน วัดสังกัดรัตนคีรี เชิงเขาสแกกรัง
คือมันเป็นครั้งแรกของเราสองคนที่มาอุทัยธานีอาจจะเคยผ่านมาบ้างแต่เราไม่เคยแวะที่นี่เลยอะค่ะค่ะ ต้องขอบคุณร้อยหกมากเลยอะค่ะ ที่มาเปิดประสบการณ์แล้วก็ทำให้เรารู้จักว่าเป็นอุทัยธานีที่มันไม่ใช่สิ่งที่เรารู้จักอะค่ะ มาครบจบสองวันครบเลยค่ะ
ปิดท้ายด้วยการล่องเรือรับประทานอาหาร ชมบรรยากาศสองฟากฝั่งของแม่น้ำสแกกรัง ทริปนี้อิ่มบุญอิ่มใจแล้วก็ฟินสุดๆ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกท่าน และสามารถติดตามกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้ที่ Facebook Fanpage หนึ่งร้อยหก Family News และรายการคุยกันเช้านี้ทางสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ วิทยุครอบครัวข่าวค่ะ
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมัน พี ที โคโลชัว
สนับสนุนโดย โอวัลติน
ไทม์ไทย เมาส์สเปรย์
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการข่าวสามสีนะคะ
ครับ
เริ่มต้นเบรกนี้ค่ะด้วยภาพบรรยากาศงานบวงสรวงค่ะละครเรื่องใหม่นะคะกรงดอกสร้อยที่เพิ่งจัดขึ้นเมื่อเช้านี้เองนะคะที่ช่องสามหนองแขมงานนี้นะคะผู้จัดคนสวยค่ะพี่เมย์ปฏิดานะคะก็ขนทีมนักแสดงไปกันเพียบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพลณวัฒน์ยดานรินยามีนพิรวิทย์และตูนพิมปวีค่ะ
อา
ใกล้ลงจอออกอากาศแล้วนะคะสำหรับละครเรื่องล่าสุดของค่ายเชลอิดโดยผู้จัดละครคุณเมย์ปฏิดากับละครเรื่องกรงดอกสร้อยที่ถือฤกษ์ดีนะคะจัดพิธีบวงสรวงละครกันไปแล้วเมื่อเช้านี้สดๆร้อนๆเลยค่ะที่ช่องสามหนองแขมงานนี้นะคะก็มีทีมนักแสดงมาร่วมงานกันอย่างคับคั่งนำโดยพลณวัฒน์ยดานรินยามีนพิรวิทย์ตูนพิมปวีปอณัฐวุฒิน้ำฝนสวงสุดามิวสรุตและอีกมากมายซึ่งกรงดอกสร้อยนะคะก็เป็นละครแนวพีเรียดเนื้อเรื่องได้เข้มข้นถึงใจถึงอารมณ์กับเรื่องราวค่ะของหญิงสาวผู้ที่ต้องมารับมรดกความเจ็บปวดสืบทอดต่อจากแม่ของเธอและถึงแม้ว่าเธอจะพยายามต่อสู้หลบหนีจากชะตากรรมนี้มากเท่าไหร่ชีวิตของเธอก็เหมือนตกอยู่ในกรงขังซึ่งวันนี้เราก็มีเสียงของผู้จัดละครและทีมนักแสดงมาให้ได้ฟังกันด้วยค่ะ
ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าเราก็ถ่ายทำกันมาปิดกล้องไปแล้วนะคะ แล้วก็ได้ฤกษ์ on air เดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ ก็ปล่อยตัวอย่างมาแล้วก็ก็เดี๋ยวรอ feedback จากคุณผู้ชมแล้วกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เส้นเรื่องก็คือเป็นละครพีเรียดนะคะ แล้วก็เป็นแนวดราม่า ตัวละครทุกคนเป็นสีเทา เพราะฉะนั้นมันคือชีวิตจริงของมนุษย์เราที่ต้องการสื่อให้เห็นว่ามันมีด้านลบด้านบวกผสมผสานกันไป แต่ว่าทุกๆอย่างชีวิตต้องดำเนินต่อไปให้ได้ค่ะ
บทบาทในเรื่องนี้เนี่ยเป็นบทที่หนูรู้สึกท้าทายความสามารถตัวเองมาก เพราะว่ามันมีปมหลาย ๆ อย่างในชีวิต
ก็เรื่องทั้งหมดในปัญหาที่ที่มายืนยืนกันอยู่นี่ก็เพราะเจ้าเจ้าแสงฟ้านี่แหละครับผม ตัวปัญหาเลยฮะความมากรักของเราเนี่ยมันทำให้มันเกิด ลูกปัญหาไปถึงลูกถึงหลาน
ก็เป็นการพลิกบทบาทเหมือนกันอะไรที่ไม่เคยเห็นพ้นจากเรื่องก่อนก็จะได้เห็นในเรื่องนี้ด้วยใช่ครับเป็นละครเรื่องแรกนะครับที่ในฉากเลิฟซีนแบบเยอะขนาดนี้มากขนาดนี้ครับผมแต่ก็เป็นอะไรที่สมเหตุสมผลกับอารมณ์ตัวละครณตอนนั้นครับ
มีนก็ปรึกษาพี่เมย์ตลอดอะไรเงี้ยว่ามีความกังวลมีความยากเพราะว่าเป็นเรื่องแรกที่เล่นพีเรียดเหมือนกันครับผมก็ใช้เวลาปรับตัวเยอะพอสมควรก็หวังว่าจะออกมาแล้วทุกคนจะชื่นชอบครับ
ยังไงก็อยากให้ฝากติดตามละครกรงดอกสร้อยด้วยนะคะ เข้มข้นค่ะ
โอ้โห ดูจากตัวอย่างที่ปล่อยออกมาแล้วนะคะ
ครับ
บอกเลยว่าเข้มข้นน่าดูมากๆ ส่วนกรงดอกสร้อยเนี่ยจะลงจอต่อคิวละครเรื่องไหนเนี่ยเราก็ต้องติดตามกันนะคะ ยังไงข่าวสามสีจะมาอัปเดตกันแน่นอนค่ะ
น่าดูมากๆครับนักแสดงคับคั่งจริงๆนะฮะเอาละครับมาต่ออีกหนึ่งสาวดีกว่ากับน้องแมทภีรนีย์
แน่นมากๆอืม โอ้
โสดได้สักพักเดียวไม่นานไม่ไม่นานเท่าไหร่นะฮะตอนนี้กลับมามีข่าวกับคู่จิ้นในตำนานอย่างเกรท
แป๊บเดียว
วรินทร
นี
เพราะว่าเขามีการไปคอมเมนต์กันแบบหวานๆกัน
่ ดิฉันเห็นอยู่ดิฉันเห็นอยู่
จะมีอะไรในกอไผ่หรือเปล่ามาติดตามกันดีกว่าครับ เรียกได้ว่าเป็นคู่จิ้นที่กลับมีมามีโมเมนต์ให้แฟนๆได้ลุ้นกันอีกครั้งนะครับสำหรับแมท ภีรนีย์และเกรท วรินทรที่เป็นกระแสนะฮะขึ้นมาก็เพราะว่าเกรทเนี่ยไปคอมเมนต์ชวนแมทไปเตะบอลแล้วแมทก็ตอบกลับมาว่าใครเขาจีบสาวด้วยการชวนไปเตะบอลกันเล่านั่นแน่
นี
งาน่นี้แฟนๆก็แห่กรี๊ดกันยกใหญ่ครับเป็นกระแสเหมือนคู่จิ้นเลยทำให้เหมือนกับว่าคู่จิ้นเกรทแมทได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับและเมื่อวานนี้เราได้มีโอกาสเจอกับแมทก็เลยไม่พลาดที่จะถามถึงประเด็นนี้ไปฟังเสียงแมทสักหน่อยครับ
เทิร์นไม่แมทว่าจริง ๆ มันเหมือนกับแบบว่าจังหวะเพราะว่าจริง ๆ เราเราคุยอย่างนี้กันตลอดเรื่อย ๆ มาอยู่แล้วอะค่ะ คือสนิทกันแล้วเราก็คุยแบบจังหวะนี้กันมาแต่ไหนแต่ไรแล้วอะค่ะ แล้วก็คือแบบเหมือนมองตาก็คือรู้รู้มุกอะไรอย่างเงี้ยคนนั้นเขาก็บอกว่าเขาโสดตลอดเวลาอยู่แล้วอะ เออมันมันไม่เห็นว่าเขาจะเคยแบบยอมรับอุ๊บ ฉันรู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้วอะมันมันเกินที่แมทว่ามันจะแบบลงเอยแบบนั้นน่ะพี่เกดก็เป็นอีกคนนึงอ่ะที่ไม่ใช่เพื่อนผู้หญิงที่แบบรู้ทุกเรื่องของแมทเมื่อไหร่จะแต่งเมียถามเขาแบบนี้ เมื่อไหร่จะแต่งเมียเขาบอกว่ายังเธอยังเธออย่างเงี้ยโสดค่ะ ไม่ต้องถามค่ะ ไม่ต้องถาม ไม่ต้องถามค่ะ ก็โสดค่ะ ฝากฝาก ฝากทุกคนบอกว่าแมทโสดนะ มันยังไม่อยากจริงจังกับ คนอื่น คนอื่นหมายความว่าอยากโฟกัสที่ตัวเอง คือเอาพูดตรงๆกลัวผิดหวังอีก ซึ่งมันไม่มีใครผิดนึกออกไหมคะ เราก็เลยแบบว่าโอเคอยากจะพักก่อนเท่านั้นเอง
ก็เอาเป็นว่าในกอไผ่นะฮะก็จะเจอแต่หน่อไม้นะครับเอาไปต้มซุปได้นะครับไม่มีอะไรจริงๆตามที่คุณแม่เขาบอกนะเขาสนิทกันเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วเนาะประเด็นประมาณนั้นไปแล้วก็แต่จริงๆคือคิดถึงทั้งคู่นะอยากให้กลับมาลงจอใช
อยากให้มาเล่นละครด้วยกันอีกน่ะพี่ตู่จะสักเรื่องไหมคะ
ใช่ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมกระซิบให้เขาน่าเขาตอนนี้เขาดูอยู่ผมมั่นใจ
อาจกระซิบหน่อยนะ เอ้ย
<laughs> ครับ
ค่ะและมาถึงเรื่องของเสียงเพลงกันบ้างใครที่รักและชื่นชอบในเสียงเพลงแล้วก็ชอบร้องเพลงนะคะอยากจะขอเชิญชวนค่ะมาประกวดร้องเพลงนะคะเพื่ออนุรักษ์และสืบสานเพลงไทยลูกกรุงค่ะ
ครับ ครับ
ศิลปินระดับตำนานคุณธนินทร์อินทรเทพในฐานะนายกสมาคมนักร้องแห่งประเทศไทยฝากมาแจ้งนะคะและเชิญชวนผู้ที่มีความสามารถในการร้องเพลงลูกกรุงมาร่วมโชว์ความสามารถของคุณในเวทีประกวดร้องเพลงเพื่ออนุรักษ์และสืบสานเพลงไทยลูกกรุงชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีผู้สนใจนะคะสามารถสมัครได้แล้วตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมโดยการประกวดค่ะจะแบ่งออกเป็นตามช่วงอายุได้แก่ประเภทอายุระหว่าง สิบห้าถึงสามสิบ ปีนะคะและประเภทอายุ สามสิบ ปีขึ้นไปส่วนคุณสมบัติอื่นๆผู้สมัครนั้นต้องไม่เป็นนักร้องอาชีพอยู่แล้วและเพลงที่จะมาใช้ประกวดนั้นจะต้องไม่ใช้ทำนองเพลงต่างประเทศซึ่งผู้ชนะเลิศทั้งสองประเภทนะคะก็จะได้รับถ้วยรางวัลพระราชทานเงินรางวัลพร้อมเกียรติบัตรสามารถดาวน์โหลดใบสมัครได้แล้วนะคะที่แฟนเพจ Facebook สมาคมนักร้องแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์ตามที่เราขึ้นให้ด้านล่างนี้เลยค่ะ
ครับ ส่วนคืนวันอาทิตย์นี้นะฮะรายการ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงกับพี่อาร์มนะครับจะพาเราไปรู้จักกับคุณนุ่นครับคุณนุ่นณัฐลดานะฮะเจ้าของแบรนด์กาแฟ Blue Coffee นะครับเธอเริ่มต้นจากการหลงใหลและคลั่งไคล้กาแฟแบบมากมายและจริงจังนะฮะจนตอนนี้เธอสามารถต่อยอดเป็นธุรกิจได้แล้วครับ
องค์กรเราคือผู้ผลิต
รายการ หนึ่งร้อยหกสิบแปดชั่วโมงคืนวันอาทิตย์นี้นะครับพี่อาร์มวิบูลย์ได้เปิดได้มีโอกาสเปิดบ้านเซิร์ชสตูดิโอนะครับรามคำแหง แปดสิบเอ็ด เพื่อต้อนรับคุณนุ่นณัฐลดานะครับหญิงสาวที่คลั่งไคล้ในกาแฟมากๆจนได้รับตำแหน่งให้เป็นนายกสมาคมกาแฟพิเศษไทยนะครับนอกจากนั้นเธอยังขึ้นแท่นเป็น ซี อี โอ เจ้าของแบรนด์กาแฟครบวงจรตั้งแต่อายุเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด ปีนะฮะซึ่งตลอดเส้นทางที่ผ่านมาเธอได้ลิ้มลองความพิเศษของกาแฟไทยจนรู้สึกว่านี่แหละคือของดีที่มีอนาคตมากๆเธอรู้สึกว่าอยากจะต่อยอดสิ่งนี้ให้ไปไกลระดับนานาชาตินะครับนอกจากนั้นคุณนุ่นนะครับยังอยากพากาแฟไทยไปโปรโมทที่เมืองนอกเพราะอยากให้ทุกคนได้รู้ว่ากาแฟไทยมันดีแบบนี้นี่แหละนะครับติดตามบทสัมภาษณ์ของคุณนุ่นได้นะฮะในรายการ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงคืนวันอาทิตย์นี้เวลาเที่ยงคืน ยี่สิบห้า นาทีนะครับทางช่อง สาม นะฮะดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus นะครับและสามารถดูย้อนหลังแบบเต็มๆได้ในสัปดาห์ถัดไปผ่านทาง YouTube Search Group Official ครับ
อืมค่ะและปิดท้ายเบรกนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าใครที่พลาดคอนเสิร์ตสามสีสัญจรไปเมื่อศุกร์ที่แล้วจัดที่จังหวัดระยองอู้สนุกมากพี่วินคะมันระเบิดเถิดเทิงมากเลยนะคะ
ครับ ใช่ไหม ครับ
ไม่เป็นไรเพราะวันนี้เราเก็บภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ และช่วงหน้านะคะ กลับมาติดตามกันต่อกับข่าวไอทีที่น่าสนใจกับคุณซีฉัตรปวีค่ะ
บ่ายวันศุกร์แบบนี้ข่าวสามสีขอเสิร์ฟภาพบรรยากาศความสนุกของคอนเสิร์ตสามสีสัญจรจังหวัดระยอง ให้กับแฟนละครช่องสามเพราะเราขนทัพดาราช่องสามไปเซอร์ไพรส์แฟนละครชาวจังหวัดระยองกันถึงที่ บรรยากาศก่อนเริ่มงานมีบูธกิจกรรมของผู้สนับสนุนใจดีของคอนเสิร์ตสามสีสัญจร มาให้พี่น้องชาวระยองได้ร่วมเล่นเกมและรับของรางวัลกลับบ้านกันไปแบบจัดเต็ม เอาละครับถึงเวลาของทีมนักแสดงช่องสามได้จับไมค์ขึ้นเวทีกันแล้วล่ะ เริ่มต้นด้วยทีมนักแสดงจากมาตลดา กัปตันชลธร มินมินทิตา จันจิจันจิรา และเบสชนิดาภาจากรักสุดใจยายตัวแสบ
สวัสดีครับ พวกเรานะครับนักแสดงจากช่อง สาม ตอนนี้อยู่ที่ห้าง ซี เค จังหวัดระยองครับ
ใช่แล้วค่ะ ก็ตื่นเต้นมากๆเลย หลังจากที่ไม่ได้ออกคอนเสิร์ตมานานนะคะ ก็สนุกมากๆเลยค่ะวันนี้
โอ้โห นี่ปีที่ไหนแบบไม่ได้ออกสามสีสัญจรได้นานแค่ไหนก็ไม่รู้แล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้จะได้ร้องเพลงแล้วก็เจอชาวระยองด้วยดีใจมากๆเลยค่ะ
ค่ะหลังจากเต้นมานานนะคะ วันนี้ต้องกลับมาร้องเพลง ตื่นเต้นมาก แต่ว่าจะเต้นให้แรงกว่าร้องแน่นอนค่ะ
คนคนนี้เป็นมากกว่ารัก เป็นมากกว่ารักที่เธอเคยเจอ ให้เธอได้แม้ชีวิตฉัน เพราะว่าฉันเกิดมาเพื่อรักเธอ ฉันว่าสายตาเธอหลอกฉันไม่ได้ แค่อยากจะหลอกให้ก็ตามใจ แต่อย่ามาหลอกฉันเลยแฟนผมน่ารักเกินไปครับเจอแบบนี้ก็ตายดีครับ
จะมีสักวันบ้างหรือเปล่า วันหนึ่งที่เธอให้ฉันแบบคนที่รักกัน หรือไม่มีวันนั้นอยู่จริง
สามสีสัญจรจัดเต็มให้กับแฟนละครชาวปลวกแดงจังหวัดระยองกันแบบฟินสุดๆ และครั้งหน้าเราจะสัญจรไปมอบความสนุกกันที่ศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์คจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้ ชมฟรีตลอดงาน แล้วเจอกันชาวยุทธยา
ที่เธอให้ฉันแบบคนที่รักกัน
สนับสนุนโดย บริษัท ทรู คอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน
ก๊าซหุงต้ม พีที มาติดตามข่าวเทคโนโลยีกับ Daily ซี ทรี กันนะคะ ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมคนกลับมาท่องเที่ยวต่างประเทศกันมากขึ้น สายการบินเริ่มออกตั๋วโปรโมชั่นเพียบเลยใช่ไหม ปัญหาที่ตามมาคือบางคนบอก อุ๊ย หนังสือเดินทางหมดอายุ รอเล่มใหม่อยู่อาจจะทำให้พลาดตั๋วโปรโมชั่น ใครไม่อยากพลาดตั๋ว มีเคล็ดลับนะจ๊ะ
วิธีนี้ใช้ได้กับการจองผ่านเว็บของทุกสายการบินทั้งในและก็ต่างประเทศค่ะ ซึ่งสามารถแก้ไขข้อมูลภายหลังได้ คนที่ยังไม่มีหนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ตเนี่ยให้จองตั๋วโดยใช้ชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษที่ตรงกับพาสปอร์ตเราที่กำลังจะไปทำเล่มใหม่เนี่ยค่ะ ส่วนเลขที่หนังสือเดินทางให้กรอกเลข เอ เอ หนึ่ง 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 ส่วนวันที่หมดอายุใส่เดือน สิบสอง ปี สองพันยี่สิบหก ลงไปก่อนก็ได้ เมื่อเราได้หนังสือเดินทางมาก็ไปแก้ทีหลังค่ะ ให้เป็นเลขหนังสือเดินทางจริงของเรานะ คนที่หนังสือเดินทางหมดอายุให้ใส่ชื่อนามสกุลตามหนังสือเดินทางเล่มเดิม ส่วนเลขพาสปอร์ตสามารถใส่ของเดิม หรือใส่เลข เอ เอ หนึ่ง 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 แต่หมดอายุให้ใส่ สิบสองทับสองศูนย์สองหก เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ
ลองวิธีนี้กันดูจะได้ไม่ต้องห่วงว่าหนังสือเดินทางฉันน่าจะใช้ไม่ได้หรือว่าต้องรอเล่มใหม่ใดๆทั้งสิ้นนะคะ จะได้ติดปีกการเดินทางของคุณค่ะ หลายคนเวลาหลับบนเครื่องบินนะ แม้จะใช้หมอนมารองคอแล้ว บางคนบอกโอ้ยยังหลับไม่สนิทเลย ยังมีอะไรที่แก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ไหมนะคะ วันนี้ Daily ซี ทรี กับ ซี ค่ะ มีตัวช่วยใหม่ในการนอนหลับบนเครื่องบินได้อย่างสบายมากยิ่งขึ้น
True Rest เป็นอุปกรณ์พับเก็บที่ช่วยพยุงร่างกายให้ท่าเอนไปข้างหน้า ให้เรานอนหลับสบายแม้ที่นั่งชั้นประหยัดอันคับแคบ True Rest เป็นแท่นพักหน้าที่สามารถพับเก็บได้แล้วก็ยึดกับที่วางอาหารถาดวางอาหารนั่นแหละค่ะ ออกแบบให้รองรับศีรษะด้วยหน้ากากบุบนวม ซึ่งจำลองการคว่ำหน้านอนบนโต๊ะแบบดูแลหลับสบายกว่า ทางผู้พัฒนาได้ร่วมออกแบบกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสรีระศาสตร์ของร่างกายและการหายใจ ตำแหน่งที่เอนไปข้างหน้าตามธรรมชาติและสัญชาตญาณส่งเสริมการหายใจที่ลึกขึ้นง่ายขึ้นและก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยลดภาระงานของกล้ามเนื้อหน้าเราค่ะ โครงสร้างถูกออกแบบให้พยุงน้ำหนักทั้งร่างกาย ไม่ใช่แค่ศีรษะและลำคอนะ แต่รวมถึงหน้าอกด้วยค่ะ ช่วยให้รู้สึกสบายและก็นอนหลับได้ลึกขึ้น พร้อมจดสิทธิบัตรเรียบร้อย ใครสนใจจะเริ่มวางขายมกราคมในปี สองพันยี่สิบสี่ ตอนนี้เปิดระดมทุนใน Kickstarter ในราคาเริ่มต้น ห้าพัน บาทนะคะ
อาจจะดูแปลกสักนิดนึง แต่ว่าดูแล้วก็น่าจะนอนสบายอยู่นะคะ gadget ต่างประเทศก็น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว ตอนหน้าซีมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวซีจะเอามานำเสนอเป็นไอเดียดีๆกับ Daily ซี ทรี ทุกข่าวไอที ทุกความเคลื่อนไหวซีอัปเดตให้ทุกคนชมแน่นอนค่ะ
ขอบคุณคุณซีฉัตรปวีนะคะ
ครับปิดท้ายรายการวันนี้นะฮะต้องบอกว่าตอนนี้บ้านเราเข้าสู่ยุคทองยุคหนึ่งของวงการเพลงแล้วนะฮะโดยเฉพาะกระแส
อืม ยังไงยังไง
T-Pop คือบอกว่าโอ้โห
มาแรงเนาะ
มาแรงมากๆนะฮะทำให้ตอนนี้
โอ้
หลายๆค่ายเพลงนะครับเติบโตขึ้นเยอะมากและมีบริษัทยักษ์ใหญ่จากเมืองนอกนะครับสนใจมารุกทำธุรกิจเพลงที่บ้านเราเลยทีเดียวครับ
อืม
จากข้อมูลของสมาพันธ์ผู้ผลิตสิ่งบันทึกเสียงระหว่างประเทศนะครับบอกว่าอุตสาหกรรมดนตรีของเอเชียเติบโตเป็นตัวเลขสองหลักติดต่อมากันเป็นปีที่สามแล้วนะครับโดยเติบโตขึ้น สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงกว่าอัตราการเติบโตรวมของทั่วโลกด้วยนะฮะ
ว้าว
และประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในตลาดที่เติบโตเร็วที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับมีรายงานว่าเติบโตเป็นตัวเลขสองหลักเนี่ยในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะฮะโดยทำรายได้น้องหวานรู้ไหมรายได้รายได้เท่าไหร่
เท่าไหร่คะ
มากกว่า หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์นะครับสหรัฐนะฮะเป็นครั้งแรกในปี
โอ้โห
สองพันยี่สิบสอง นะครับและ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้มาจากการสตรีมมิ่งครับ
อืม
นอกจากนี้ประเทศไทยของเรานะฮะยังเป็นประเทศเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับที่มีส่วนแบ่งรายได้จากการสตรีมมิ่งติด top ยี่สิบ ของโลกด้วยนะฮะ
ค่ะ
ทำให้ทาง Sony Music Entertainment ตัดสินใจมาเปิดออฟฟิศใหม่ในเมืองไทยนะครับเพื่อเป็นสถานที่ฝึกทักษะของศิลปินและกำหนดทิศทางของวงการดนตรีนะครับโดยมีเป้าหมายในการพัฒนาและผลักดันศิลปินไทยให้ไปเฉิดฉายบนเวทีโลกครับศิลปินไทยที่เซ็นสัญญากับสังกัดของ Sony Music Entertainment Thailand นะฮะก็มีอย่างเช่นนี้นะฮะ ซี ดี กันทีและสองสาวทอฟฟี่เป็นต้นครับ
รอติดตามผลงานของทั้งคู่เลยนะอาจจะโกอินเตอร์ระดับโลก
ใช่ครับ ถูกต้อง T-Pop ไทยนะฮะ
ศิลปินไทย
ครับ
สุดยอดจริงๆค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เวลาของรายการข่าวสามสีก็หมดลงแล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะโคโลชัวและชุดพิธีกรจากซีโมดวันนี้แหวนและพี่มาวินต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ